รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการนานมาแล้วนะครับ by กอล์ฟเหมราช วันนี้เราอยู่ที่นี่ครับดูโฮมสาขาบางบัวทองนะครับ เพื่อมาพบกับคนคนหนึ่งครับ คนคนนี้เขาอยู่ในวงการเครื่องมือช่างมาอย่างโชกโชนนะครับ แล้วก็นานมาแล้วด้วยนะครับ เขาคนนั้นก็คือโจเรียวบินะครับ หรือว่าปีศาจโจนั่นเอง เราไปพบกับเขากันเลยครับ เชิญครับ สวัสดีครับพี่โจครับ พี่โจวันนี้ผมพาน้องๆ แล้วก็ทีมงานเนี่ยแบบอยากให้รู้ประวัติพี่คร่าวๆว่าเฮ้ยพี่เนี่ย
ครับผม
ประวัติเป็นยังไงเข้าวงการมานานหรือยังครับ
ครับก็อันดับแรกก็เลยก็เรียนทางด้านสายศิลปะมานะครับแล้วก็พอจบปุ๊บก็ไปเข้าวิทยาเขตก่อสร้างก็มีงานเกี่ยวกับพวกงานไม้ก็เลยเลือกเรียนวิชางานไม้ก็มีพวกเครื่องมือก็เลยหันหัวมา ทางด้านเครื่องมือขายเครื่องมือช่างครับ
อืมอ้าวแล้วอย่างนี้พี่โจแบบมารู้จักวงการขายของยังไงพี่
อันดับแรกเลยง่ายๆเลยผมจบแล้วก็คืออยากทำงานที่เรียนแต่ทีนี้พอดีจังหวะว่าตกงานเอาง่ายๆสมัยนั้นน่ะเราตกงานกันว่าไม่รู้ทำอะไรก็ลองไปสมัครแต่งานบอกตรงเลยว่างานที่สมัครงานแรกอ่ะ ไม่ใช่งานห้างเป็นงานอย่างอื่นครับแต่วันนี้ไปไปมาๆก็คือเบื่อก็เลยลองมาหางานเอกชนดูว่าว่าเงินเดือนน้อยเนาะงานหลวงอ่ะก็ไปไปมาก็มาเจอเพื่อนที่อยู่ในห้างห้างหนึ่งเขาก็แนะนำว่า ไปขายเครื่องมือไหมเราก็ไม่ค่อยรู้เนาะว่าความรู้ด้านเครื่องมือก็เลยแนะนำให้ลองไปขายยี่ห้อนี้ยี่ห้อที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับก็
อืม
ขายไปขายมาก็เกิดความคุ้นชินชอบก็เลยรักด้านเครื่องมือครับ
ปีไหนอะครับพี่
จบตั้งแต่ปี 41เริ่มทำงานปี 41 42ครับ
อืม โอ้42ผมยังเป็นวุ้นอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้น
แล้วยุคนั้นนะพี่ที่แบบว่ามาแบบสมัครพร้อมพี่เลยอย่างเงี้ย
ยุคนั้นถ้าผมถือว่าเป็นน้องใหม่สุดในรุ่นระดับที่ว่าพวกที่ทำงานมาก่อนเนี่ยระดับเกจิเลยนะถ้าเรียกเป็นแบบวงการพระเนี่ยคืออย่างเอ่ยได้ก็อาจจะเอ่ยชื่ออย่างพี่อู๊ดหรือนรุตนะครับแล้วก็ ดุยหรือแม้กระทั่งเอเนี่ยครับพวกนี้เขาระดับแบรนด์ดังทั้งนั้นเลยเราแบรนด์
อืม
ลูกค้าก็รู้จักน้อยแต่เราคิดว่า มันต้องได้ความรู้จากแบรนด์นี้ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือแบรนด์ที่มันดังแล้วไปทำแต่ผมชอบทำแบรนด์ที่มันไม่ดังให้มันเกิดมันเป็นความท้าทายของเรานะ
นี่เลยนะนักสู้นะเลือดนักสู้เลยนะ แล้ว พี่โจแบบตอนไปยืนสาขาแรกพี่โจเริ่มยืนที่ไหน
ยืนสาขาในห้างแรกนี่คือ แฟชั่นก่อนเลย
เอาแฟชั่นเหรอ
แฟชั่นครับ
ผมคิดว่ารัตนาธิเบศร์นะตอนแรก
ไม่ใช่ครับแฟชั่นไอแลนด์เราเนี่ยครับแต่สมัยก่อน โดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต้องมีในห้างเนี่ยมันจะต้องมีคนประจำใช่ไหมแล้วก็มีเราเนี่ยซึ่งเป็น
อ่า
ถ้าเป็นสมัยนั้นเขาเรียก หน่วยเดม
หน่วยเดมดีมอนเราเนี่ยนะ
หน่วยช่วย ดีมอนเราเนี่ยแหละที่เราเรียกกันคุ้นเคยอะไรแบบ
ครับ
เข้าไปบูกันก็เจอเจ้าถิ่นที่นั่นก็แบรนด์สีเหลืองแบรนด์ยักษ์ใหญ่เจ้าถิ่น
เอาเหรอ
แบรนด์เจ้าถิ่นเลยที่นั่นแบรนด์เจ้าถิ่นเลยลูกค้านี่บอกตรงแล้วว่างอมแงมเลยอ่ะถ้าเป็นสารเสพติดนี่คือของเขานี่มาอันดับหนึ่งเลย บูกันอยู่พักบูในที่นี้หมายถึงบูการขายนะไม่ใช่ตีรันฟันแทงไม่ใช่แต่ก็เหนื่อยยอมรับว่าเหนื่อยเพราะอยู่คนเดียว
อืม ครับพี่ ครับ
แล้วสมัยนั้น แบรนด์ที่ผมอยู่เนี่ยมันมี4 สาขาเองนะ เวลาขายนี่แบบ
โอ้ น้อยนะพี่สี่สาขา
น้อยมากครับแล้วคนมีอยู่4 คนรวมหมดแล้วเดียมมีหมดมี8 คน คือเหนื่อยอ่ะเวลาขายของกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่เนี่ยและสมัยนั้นนะแบรนด์สีน้ำเงินตัว B แบรนด์ตัว D สีเหลืองอย่างเงี้ยแล้วแบรนด์ตัว M สีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยโอ้โหพวกนี้เขาเป็นเจ้าอยู่แล้วซึ่งสมัยนั้น
อือหืออือหือ
มันจะเป็น made in หมดไอเราก็ made in
อ่าใช่ใช่แม็กอินแม็กอิน
ไอเราก็ made in แต่คือ made in สู้เขาไม่ได้ made in คือบ้านเราค่อนข้างที่จะติดแบรนด์ made in สองแบรนด์นี้มาก
อืม
เหนื่อยเหนื่อยสมัยก่อนนั้นเหนื่อยมากถ้า คุณไม่มีความรู้อ่ะหรือว่าคุณรู้ไม่จริงเนี่ยคุณขายเขาไม่ได้นะเพราะสมัยนั้นอย่าลืมนะ
โอ้
คุณซื้อเครื่องมือหนึ่งชิ้นเนี่ยสว่านกระแทกหนึ่งตัวไม่เหมือนสมัยนี้800 900สมัยก่อนเนี่ยสว่านกระแทกหนึ่งตัวเนี่ย เงินเดือนประมาณไม่กี่พันบาทแต่ซื้อสว่านกระแทกหนึ่งตัวเนี่ยคุณ ไม่ธรรมดานะ
อืมใช่ใช่พี่ ตอนนั้นตอนที่ผมอยู่แบรนด์บีแล้วกัน
แบรนด์บีแบรนด์เก่าอ่ะใช่ใช่
ตัวว่าหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทแล้ว
สมัยนั้นน่ะ สว่านตัวหนึ่งโรตารี่เนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยคุณซื้อเนี่ย โอ้โหคุณขายวันหนึ่งหมื่นกว่าบาท คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆเดินเล่นเลยอ่ะถ้าคุณขายได้ขนาดนั้นนะจริงๆสมัยนั้นน่ะสมัยนั้นนะพูดถึงว่าการขายมันมีแบรนด์น้อยตัวเลือกมันน้อยก็มีไม่กี่แบรนด์มีแบรนด์ B แบรนด์ B แบรนด์ B แบรนด์ D แล้วก็แบรนด์ M แล้วก็แบรนด์เราแค่สี่แบรนด์คือมันก็ใช้วิธีที่ว่า made in กันเป็น made in ชนกับ made in กันน่ะก็คือใครรู้ลึกรู้เยอะรู้กว้างแล้วก็ประสบการณ์จากลูกค้าที่สอนมาเงี้ยคุณก็จะได้ยอดขายส่วนใหญ่ประเด็นหลักก็คือยอดขายเป็นหลัก
ก็คือเริ่มต้นที่พี่ยืนแฟชั่นเนี่ยก็คือลงไปปุ๊บพี่เคี่ยวขายเลยไหม
ก็มีครับเที่ยวขายถามว่าเที่ยวขายไหมเที่ยวขายเพราะหนึ่งเราคำถามแรกที่ลูกค้าถามเราเลยเหมือนอย่างปัจจุบันนี้ที่ก๊อฟใส่เนี่ยตัวเนี้ย
อ่านี่ผม
เขาจะถามคำถามแรกเลยแบรนด์อะไรไม่รู้จัก มันเป็นคำถามที่ ผมนี่เบื่อที่จะตอบ เบื่อที่จะตอบมากเลยถามแล้วถ้าน้องๆใครๆต่างๆที่เคยอยู่แบรนด์นี้มาเนี่ย แล้วมาเนี่ยก็จะรู้เลยว่าคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากแบรนด์อะไร
ยอดฮิตดิพี่ ผมเจอประจำเลยพี่แบรนด์อะไร
มันเป็นอะไรที่แบบแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้แล้วคุณขายให้เขาได้แล้วเขาเชื่อคุณเราไม่ได้หลอกสมัยก่อนมันหลอกขายลูกค้าไม่ได้นะเพราะว่าลูกเขาไปใช้งานจริงดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีเพราะมันเป็นการขายเครื่องมือที่เขาไปทำมาหากินไงมันเป็นปากต่อปาก
โอ
ใช่ผมคิดอ้ย่างนี้นะ
พี่โจ
ครับผมครับ
พี่โจไอ ยุคนั้นอ่ะแบบมีไหมที่แบบว่าพี่แบบมีไฟตาตึงไหมที่แบบต้องไปเจอใคร อะไรโหดๆดุๆอะไรประมาณนี้พี่
ไอ้โหดไอ้ดูไม่เจอเบื่อไปเจอไอ้พวกที่แบบรุ่นเกจิเราก็เปรียบเหมือนเด็กอ่ะคือเด็กเพิ่งหัดขายเขาอยู่มานานแล้ว ก็จะเป็นอันนี้คือกล่าวถึงเลยนะ
กล่าวถึงเลยเอาชื่อเลยพี่เด็ดๆอ่ะ
กล่าวถึงก็ขอ อนุญาตนิดนึงนะครับนรุตดีวอน
อ๋อนะรูท
รังสิตทุกคนรู้จักดีนะเนี่ย
อืมยุคมาเฟียอะไรไหมพี่
ถ้า จะยุคมาเฟียเลยเรียกว่าดีวอนนี่เกิดเลยแหละรุ่นนั้นสมัยนั้นก็ดีวอนสร้างชื่อนะรุ่นสร้างชื่อเขาเลยรุ่นโรตารี่ L shape เนี่ยนะเนี่ยโอ้โหขายเดือนหนึ่ง7-8 แสนนะ
7-8 แสนเลยเหรอ
ลูกค้ามาเป็นเลทผมลูกค้าเนี่ยเวลาจับดีวอนได้จะเปลี่ยนสเปคเนี่ยมันยากตรงที่ว่า เขามีศูนย์ซ่อมด้านหน้าเราเสียเปรียบเราเสียเปรียบเราเสียเปรียบทุกแบรนด์จะเสียเปรียบ ทุกแบรนด์จะเสียเปรียบมากเลยสมัยนั้นที่ผมไปเริ่มไป ใช้คำว่าอะไรเริ่มไปบู๊กับเขาในนั้นน่ะก็คือมีนรุตนะของดีวอน แล้วก็สมัยนั้นก็ขยับมาก็จะเป็นน่าจะเป็นเอก ส่วนพี่เม่นนี่เขาน่าจะขยับขึ้นมาแล้ว
พี่เอกไหนพี่เอกใต้เหรอ
เอกใต้เราเนี่ยครับเอกใต้เราเนี่ยแต่ว่าก่อนเอกนี่จะเป็นเบิ้ล
อืม
เป็นเบิ้ล เป็นเบิ้ลเป็นเบิ้ลก่อนเอกจะเป็นเบิ้ลไอ้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคือแต่ละแบรนด์เนี่ยคือเขา made in ทั้งนั้นน่ะแบรนด์เขาเนี่ยแล้วแต่ละคนเข้ามาเนี่ยถ้าสมัยนั้นนะ เรื่องเล่าเลย ถ้าคุณไปอยู่รังสิตแล้วคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ากำไทยหรือได้ยอดเป้ากลับมาคือคุณเก่งมาก
ได้ยอดกลับมาอ่ะ
มันเป็นเรื่องขำและเรื่องตลกนะไม่ใช่เรื่องแบบซีเรียสแต่ถามว่าความกดดันมันทุกอย่างอ่ะมันเป็น store ใหญ่ใช่ไหมสมัยนั้นห้างเนี้ยมันเป็น store ใหญ่แล้วทุกแบรนด์เนี่ยเขาจะขนระดับ พวกเกจิพวกเที่ยวลากดินเลยอ่ะมารุมมันอยู่ในนั้นอ่ะ
เกจิอาจารย์
และที่นี่มันจะแปลกอย่างนะเวลาขายของเนี่ยมันจะต้องเข้าวิน
เออวัดดวงวัดดวง
สมัย วัดดวงสมัยนี้มีเปล่าไม่รู้นะ
ผมเกลียดมากเลยอะการยืนแบบเนี้ยคือแม่งถ้าเกิดจับไปแล้วแบบทรงมันได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนี่ยโอ้โห
ใช่ ไม่ใช่ไอ้แบรนด์เราเนี่ยเสียเปรียบเพราะมีแต่ power tool ไอ้แบรนด์อื่นเนี่ยเขามีตู้เชื่อมมีเครื่องฉีดน้ำใช่ไหม
เขาหลากหลาย
เขาหลากหลายพอเราจับได้เนี่ยมันเป็นที่ว่าเครื่องเชื่อมปุ๊บเนี่ยโอเคถ้าจับได้ก็เครื่องเชื่อมไปคนต่อไปมีก็เอาไปแต่ว่าถ้าเป็นสว่านก็ให้เราแต่ถ้าจับได้ปุ๊บเนี่ย เป็นพวกเครื่องฉีดน้ำจบเลยนะ
ลำบากลำบากเลย
นู่นกว่าจะได้อีกรอบมันก็เกือบเที่ยงอ่ะเข้าวินการขายของเข้าวินเนี่ยเหนื่อยนะ
ลุ้นด้วย
ลุ้นด้วย แต่เมื่อพอเวลาการเวลาปรับเปลี่ยนไปก็เริ่มออกต่างจังหวัดแล้ว
เป็นดีมอน
ไปจังใช่ครับต้องตอนนั้นอยู่บริษัทแรกในบริษัทที่ขายยี่ห้อนี้แหละ เริ่มออกต่างจังหวัดก็ไปตะลุยต่างจังหวัดไปใต้ไปเหนือไปโอ้ไปหลายที่ไปหลายทิศ
ได้เที่ยวอะไรพี่
มันไม่เชิงเที่ยวอ่ะเพราะว่าถ้ามองจริงการขายอ่ะมันเป็นตัวเลขแบกเราแบกไปอ่ะ
อืมเราแบกไปเราแบก
เราแบกไปแล้วมันหลาย ๆ อย่างคือความคาดหวังจากทาง
บริษัท
บริษัทคือคุณไปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายคุณต้องได้กลับมาอะไรพวกนี้ มันก็ทำให้เรากดดันแล้วแบรนด์เราเนี่ยมันขายยากถ้าในกรุงเทพยิ่งยากแล้วนะคูณสองไปต่างจังหวัดนี่หนักเลยนะแบรนด์อะไรอะน้อง
เพราะต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเอ็ม
ตัว M ตัว M ตัว M ตัว B นี่มาอันดับหนึ่งเลยไอ้สีเหลือง
อืม
D นี่ยังไม่เท่าไหร่นะแต่เจอ B กับ M เนี่ยบอกเลยเหนื่อยไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันหลากหลายไงการขายของสมัยนี้คุยนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าสมัยก่อนถ้า คือง่ายๆอย่างก๊อฟเนี่ย เขาก็มายุคหลังต่อจากผมนั่นแหละแต่ก็ไม่ห่างไกลแล้วแต่เขาก็รู้แต่ถ้าเกิดคุณรู้เฉพาะของคุณแล้วไม่รู้จุดอ่อนจุดด้อยจุดเด่นหรือจุดเสียอะไรของคู่แข่งหรือแบรนด์คู่แข่งเนี่ย มันขายลำบาก
ยุคนั้นเคี่ยวมากพี่โจเนี่ยแบบผมบอกเลยว่าเขาเล่ากันมาว่าเคี่ยวจัดเลย <laughs> ปีศาจเลยเขาเรียกกันอย่างเงี้ยปีศาจโจเลยแหละเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองขยายคำว่าปีศาจให้ผมฟังหน่อยที่คนอื่นเขาเรียกพี่เนี่ยเขาไปเรียกยังไง
ปีศาจ มันน่าจะเกิดจากการที่ว่าคือคนเราเนาะมันมีภาระเนาะมันสมัยนั้นเงินเดือนไม่กี่พันเนาะมันเราก็อาศัยค่าคอมแล้วทำงานได้
ค่าคอม
และอีกอย่างหนึ่งคือผมจะไปเป็นประเภทแบบ ถ้าคนเขามองก็มองคนบ้าหรือเปล่านะผมทำงาน เขามีตอนเช้าในห้างเขาจะมี meeting กันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยในห้างอ่ะผมจะไปรอเขา meeting เสร็จในห้างเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งกับเรา
อืม
เพราะว่าเขาเห็นว่าเราเป็นหน่วยช่วยเสริมพนักงานขายแหละไม่ใช่ตัวหลักตัวหลักคือพนักงานประจำของแต่ละแบรนด์
ไม่ใช่ตัวหลัก อืม
เขาอะไรทำธุระ กิจวัตรประจำวันของห้างเสร็จผมก็จะเข้าแล้วเข้าไปทำงาน แล้วก็เลิก 2 ทุ่ม ทุกวัน ผมจะไม่ค่อยได้หยุด จะไม่หยุดผมจะไม่หยุดเลย คือจะทำงานเหมือนแบบ ต้องให้ได้คือยังไงต้องได้ยอดเพราะว่าหนึ่งเราภาระเราเยอะแล้วสมัยนั้นเงินเดือนอย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้ครับเงินเดือนแค่ไม่กี่พันเองสมัยก่อนอ่ะคือบอกเลยว่า สมัยนั้นนะใครขายเครื่องมือช่างเนี่ย มันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะ
อืมอืม
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมากอ่ะพี่
เหนื่อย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 มากสมัยก่อนนั้นนะจะซื้อของแต่ละอย่างนี่คิดแล้วคิดอีกนะ
ใช่
เพราะอะไรด้วยที่ว่าเราทำงานห้างเนี่ยกว่าจะได้เงินมันเหนื่อยมาก
กว่าจะได้เงิน กว่าจะปิดได้แต่ละตัว
ปีแต่ใช่เป็นเวลาเป็นชั่วโมง เปรียบเทียบกันให้เห็นภาพทุกวันนี้ยังมีอยู่อย่างแบรนด์ B แบรนด์ M เนี่ยขายสว่านตัวหนึ่งใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีแต่แบรนด์อย่างเงี้ยแบรนด์เนี่ยที่ผมอยู่กันกับก๊อฟปัจจุบันก๊อฟมาอยู่เนี่ย 1 ชั่วโมงเต็มนะครับบางทียังไม่เอาเลยกลับไปก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกรอบนึง
ได้
ยังไม่เอาก็มี <coughs> มันทำให้อะไรให้เหนื่อยแต่ถามว่าถ้าคุณขายได้ แล้วคุณอธิบายความเข้าใจและขายความจริงใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอ่ะจะเป็นประเภทที่แบบว่า
สะกดจิต
ขาย น่าจะมีส่วนเวทมนต์ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วจะใช้วิธีที่ว่าหน้างานและอีกอย่างหนึ่งวัดดวงนะ
แบบ วัดดวงวัดดวงพี่วัดดวง
เรารู้ว่าบางทีเราเครื่องมือบางตัวเนี่ย
ไปได้หรือเปล่า
ไปได้หรือเปล่าวัดกับเขาเลยมีปัญหามาแต่ก็คือบางครั้งก็ไปได้ไม่ได้มันไม่ใช่ว่าดีทุกอย่างดีทุกตัวดีทุกรุ่นแต่ก็อาศัยตรงที่ว่า ลูกค้าเขาเข้าใจนะมันอยู่ได้ในระดับหนึ่งมันไม่ได้แบบถึงดีเด่นอะไรมากมายครับ
อืม ใช่พี่ ก็กี่ปีเป็นเสร็จพี่เดบิ
เสร็จเรียวบีนี่ถ้าอยู่ที่เก่านี่เกือบ15 ปีนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังอยู่เรียวบีแต่ว่ามาอยู่อีกบริษัทหนึ่ง นะครับก็ตอนนี้ก็เข้าปีที่2แล้ว
เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้ว
<coughs> ถ้าน่าจะใช่นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากเขาเนี่ยแหละครับ มาจากการขายของเนี่ยแหละเครื่องมือขายของเป็นหลัก
ไม่สำหรับผมเองเนี่ยพี่โจเนี่ยเหมือนแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะพี่กับการแบบ ทำงานแบบทนหมายถึงมันไม่ใช่ทนทำงานนะพี่
ครับครับ
หมายถึงว่าทำงานทนแบบอยู่แบรนด์เดียวอะไรประมาณนี้ แล้วก็สินค้าที่ขายก็ขายยากด้วย
ยากใช่ใช่
ต้องใส่ใจกับมันก็มีคนเคยบอกผมเหมือนกันว่าเฮ้ยมันต้องคลั่งสินค้าก่อน มันต้องเป็นส่วนหนึ่งของการและกันก่อนมันถึงจะทำออกมาได้ดีอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ ใช่เหมือนอย่าง ในยุคหลังๆมา พอมาเริ่มขายเนี่ยมาเจอก๊อฟตอนนั้นก๊อฟก็อยู่อีกแบรนด์ ผมว่า ผมมองละเลยไอ้หมดนี้แม่งเอาโทษนะครับแม่งฟัดกับกูแน่เลยเว้ยไอ้ฟัดในที่นี้มาไม่ใช่อะไรนะคือเรื่องการขายของเนี่ยผมว่ามันแล้วล่ะเพราะว่าช่วงนั้นที่ว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยเขาเริ่มปลดระวางไปเป็นซุปเป็นอะไรกันหมดแล้ว
อืม อืม
เราก็ขึ้นมาแทนเราก็มองว่า ไอ้ว่าคือมีคู่ชกอ่ะเราไม่ใช่ว่าเก่งหรอกแต่ว่าแม่งมันหน่อยเว้ยคือไปแต่ละที่บางทีมันรสชาติไม่มีเนาะเคยไหมเคยเป็นไหมเคยเป็นนะทุกคนน่าจะเคยเป็น
มันจืดมันจืด เคยเป็นเคยเป็น ด้วยชื่อพี่ด้วยพอเด็กที่เขาจะมาเจอพี่เขาก็กลัวชื่อพี่ไปกว่า80%นะผมบอกนี่เรื่องจริงเลย
เพราะขาย เขา
เขากลัวไปแล้วพี่เขากลัวไปแล้ว
เพราะว่า มันบอกปีศาจหรือมั้งกลัวเวทมนต์
ก็เขาพูดกันอย่างนั้นพี่แบบว่าเอ้ยลูกค้าจะมาแบรนด์นี้นะแล้วลูกค้าไปจ่ายตังค์รู้สึกตัวอีกทีอ้าวหยิบเบียร์บีมาแล้วอะไรประมาณนี้
ก็มีส่วนเยอะนะ
สะกดจิตสะกดจิต
มันเป็นเรื่องเล่ากันอ่ะก็คือสมัยนั้นก็คือมันทุกอย่างครับมันก็ต้อง คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบรนด์มันขายยากอย่างทุกวันนี้ยังขายยากอยู่แต่ถามว่าแต่ถ้าเกิดเราทำได้แล้วก็มัน คือสมัยนั้นคิดว่าเฮ้ยไปอยู่แบรนด์นั้นแบรนด์นี้คือถ้าไปอยู่เราต้องไปน้ำมันไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไปเริ่มต้นใหม่
มันไม่ เริ่มต้นใหม่หนึ่งแล้วมันไม่ได้ใช้ ความคิด เราไม่มีคือมองอย่างง่ายๆเราซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งคุณมอง option นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ใน option มันอ่ะมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นไงใช่ไหมแต่ว่า
อืมใช่
ขายเครื่องมือช่างเนี่ยมันต้องหนึ่งขยันแล้วสองฝึกการสังเกตในการสังเกตถ้าเปรียบเทียบกันแบบเราง่ายคือไปดูจุดข้อด้อยข้อเสียเขาแล้วก็เอามาคุยแต่ถามว่าลูกค้าเขาไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เราก็ต้องอ่านลูกค้า แต่คนขายเครื่องมือเนี่ย จะเก่งนะผมมองนะเขาจะอ่าน ลูกค้าออกแล้วก็เปลี่ยนใจลูกค้าเก่ง อันนี้ในมุมมองของการขายนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มุมมองการขายคือเขามาอันเนี้ยแต่คุณไปเปลี่ยนเขาเป็นอย่างเงี้ยมันคือผมมองทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือคนเพิ่งหัดขายของหรือว่า
แล้วมีไหมมีงอแงไหมแบบในยุคนั้นมีงอแงกันไหมแบบเฮ้ยทำไมแบบเปลี่ยนไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีเฮ้ย เฮ้ยเขามาเอาของกูนะก็เลยบอกเราก็เลยบอก มันก็ธรรมดาก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ก็ยกก็หยิบไปภาษาเรานะเรียกอะไรยก
อ่า แต่ยุคนั้นน่าจะแมนแมนกว่า
แมนสมัยนั้นคือ
อืม ยกลองเครื่องให้เสร็จเลยนะ
ลองเครื่องเสร็จเขียนใบประกันให้ด้วยแล้วไม่มีมาเขาเรียกอะไรขายคืนไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีเมื่อก่อนไม่มีใคร
คือถือว่าคุณทำสุดความสามารถแล้วเขาไม่เอาของเราแต่ผมไม่นะผมยกนี่ไอ้แบรนด์ B แบรนด์ M เนี่ยเป็นหมื่นนะบางทีวันหนึ่งเป็นหมื่นนะผมนี่
แทนที่จะเป็นของเรานะ
ใช้เป็นของเราน้ำตาคลอเหมือนกันนะแต่เราก็ย้อนกลับไปมองตรงจุดว่าที่มันพลาดแต่ตัวรุ่นนี้รุ่นนี้พลาดเพราะอะไรเราคุยตรงไหนมันพลาดเพราะอะไรหรือเขาอาจจะใช้รุ่นนี้หรือแบรนด์นี้ทั้งไซต์งานแล้วเนี่ยลองเอาจาก10 ต่อ 1เงี้ยเราก็ค่อยๆซึมไปทีละตัวค่อยๆซึมไปมันก็มีอย่างเงี้ยอย่างก๊อฟเนี่ยเขาก็ใช้อยู่10 ต่อ 1เงี้ยคุณก็เอาไปทีละตัวก่อนเนาะลองปรับเปลี่ยนสเปคให้ลูกค้าลองใช้ดูค่อยๆกลืนกลืนกลืนไป แต่ว่า สมัยก่อนเนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้ไอ้ยี่ห้อเนี้ยยากมากหนึ่งเลยแหละมันโดนสาปเรื่องอะไร
ยาก ใช่
เพราะก่อนผมมาเนี่ยโดนคำสาปเรื่องอะไร
อะไรไม่มี
ไปต่างจังหวัดเนี่ยหูอื้อเลยนะสมัยก่อน <laughs> มาอย่างในห้างเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมก็ไม่เคยเห็นอะไรแบรนด์อื่นเลยนะมาตั้งนอกจากแบบแปลงถาด
ใช่ แต่คือด้วยความเคยชินไงที่ว่าโดนสาปกันปากต่อปากไง
โจมตีกันไว้อะไรประมาณนี้
โจมตีกันไว้ไอ้เนี่ยคุยกันอะไรหายากเลยบอกเลยบอกปาดเหงื่อแล้วถ้าอยู่ เขาเรียกอะไร ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่แน่จริงไม่แน่จริงนี่หมายความว่าไงถ้าคุณไม่แข็งพอเนี่ยประสาทเสียนะ
คุณตอบลูกค้าไม่ได้ว่าจะไปไหนนะถ้าตายแล้วจะไปไหนเนี่ย
ตายแล้วจะไปไหนจะตอบไม่ได้เลยเนี่ย คือมันหลายอย่างอ่ะ เรื่อง อะไรอ่ะเทียบกับเขาได้เหรอโอ้มาแบรนด์อะไรไม่รู้จักคำถามเนี่ยอะไรหายากไหมแล้วพี่ไปใช้ต่างจังหวัดเนี่ยมีที่ซ่อมไหม แต่ถ้ายอมรับว่าอย่างงานในยุโรปเนี่ยเขามีชื่อนะ <laughs> แต่เพราะว่าเราเนี่ยเขากลับรู้จักน้อยมากคนรู้จักน้อยมากผมเคยไปสมัยก่อนไปแถว ห้างที่เขาเปิดแถวชลบุรีบ่อวินอะไรพวกนั้นน่ะ เจออยู่คนหนึ่งเขาพูดผมดีใจมากนะความดีใจของผมความภูมิใจลึกๆเลย ยี่ห้อนี้มีขายเหรอผมอยู่ที่นู่นใช้แต่ยี่ห้อนี้ผมแบบ เฮ้ยแม่งมีคนรู้จักเว้ย
เออเออเออนั่น
แม่งดี ความภูมิใจนะไอ้ภูมิใจเลยนะแม่งเอ้ยแม่งเอาไปคุยเลยชิบหายคุย
ต้องซื้อกับเราหรือว่าใครสักคนนั่นแหละที่อยู่ในเพจนะ
เออเออ เออคือคุยชิบหายเลยชอบแบบตื้นตันใจ <laughs> ไม่เคยเจออ่ะตั้งแต่ขายมาไม่เคยเจอเออ
ใช่ ผมเองก็ปลื้มเลยนะแค่เห็นแบบเก่าๆแล้ว
เออ
ของเรานี่หว่า
เออ
ก็ดีใจแล้วนะ
ดีใจนะขนาดไป ร้านซ่อมรถเนี่ยยังเจอบางทีใช้ไฟเบอร์ของตัวนี้ล่าสุดก็ไปทำรถก็เจอของแบรนด์เอ็มแดงนะเอ็มแดงยุโรปโอ้
โอ้ยแหละ
ใช้2ตัวผมบอกโอ้โห ก็โอเคนะเขาดูแล้วสมบุกสมบันเนี่ย คือทุกยี่ห้อดีหมดแต่อยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอลูกค้ายังไง
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ความแตกต่างของคุณของเขาของเรายังไงไม่ใช่ว่าเราจะดีหมดใช่ไหมหรือว่ายี่ห้อไหนจะดีหมดทุกอย่างมันก็มีปรับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่หน้างานลูกค้า แต่ประเด็นหลักก็คือ ขายแล้วรับผิดชอบ ถูกไหม
ใช่ข้อสำคัญเลย
ขายแล้วรับผิดชอบให้เขา
เห็นไหมครับน้องๆนี่คือข้อสำคัญเลยนะครับว่า
ตามเขา
ถ้าไม่รับผิดชอบนี่จบเลย
ให้จบ ใช่เขาจะจำเลยนะ
รอบหน้ามาซื้อเราขายไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วมันเป็นพวกนี้เขาจะเป็นปากต่อปาก อย่างผมไม่ง่ายๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างร้านค้าหรือบางร้านหรืออะไรที่ว่าเขาหาอะไรไม่ได้โทรหาผมผมก็หาให้นะคือพยายามเป็นสแปร์ให้เขาอย่าทิ้งเขาเพราะพวกนี้คุณอย่าลืมนะ คนที่ซื้อยี่ห้อเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมี วัยรุ่นผมจัดลำดับเลยนะในความคิดผมส่วนตัวคนที่ซื้อเนี่ยคือกลางคนกับอายุรุ่นปลายแต่ส่วนต้นๆหรือวัยรุ่นหนุ่มๆเนี่ยเขาจะไม่เล่นเขาจะเล่นแบรนด์ M แบรนด์ B หรือยุคใหม่หน่อยเขาจะเล่นแบรนด์ D แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าไปถามรุ่นหลังๆมาเนี่ยเขาจะรุ่นก่อนนู้นนะเขาจะรู้จักเลยเอ้ยยี่ห้อนี้เหรอยี่ห้อนี้เหรออย่างเมื่อวานล่าสุดผมไปแถบสมุทรสาคร
อ่าสมุทรสาครพระรามสองอ่ะ
เต็มหูเลย Ryobi ผมฮะอ้าวรู้จักด้วยอ้าวรู้จักแสดงว่าทุกคนรู้จัก คือพวกนี้บางทีไปมองแบบเผินๆเหมือนเขาไม่รู้เครื่องมือล่าสุดก็มีนะอยู่ออสเตรเลีย ไปทำงานที่ออสเตรเลียไปขนเรือกลับมาหมดแล้วเขามาเล่าให้ผมฟังนะยืนคุยกันเป็นชั่วโมงเลยผมดีใจมากเลยอายุแกอยู่ประมาณ60แล้วยืนคุยกันเป็นชั่วโมงเลยแกบอกอุ้ยผมมีหมดเลยทุกรุ่นของมันผมใช้อยู่ที่นู่นแบบ เฮ้ยแม่งดีใจนะมันเป็นมรดกที่เขาเอากลับมาแล้วคนในบ้านเขาอาจจะต้องเห็นว่าเฮ้ยทำไมพ่อโทษนะครับพ่อกูใช้ยี่ห้อนี้วะทำไมไม่ใช้ยี่ห้อที่กู
ที่กูใช้อยู่อ่ะ
รู้จักวะ เขาเอากลับมาใช้อ่ะผมแบบ เขากลับมาจากออสเตรเลียนะเขาเล่าให้ผมฟังเลยทุกวันแกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดไม่ที่นี่ก็ที่นู่นแหละที่ผมไปเมื่อวานนั่นแหละ
อืม
คือมันความภูมิใจนะคือเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าผมว่าผมทำงานมาถูกทางแล้วล่ะ ก็มาทั้งชีวิตครึ่งชีวิตแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วอ่ะเหมือนกับก๊อฟเนี่ยเขาก็อยู่มาหลาย ในวงการเครื่องมือไม่ว่าจะอยู่ยี่ห้อไหนมัน ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนกันไม่มีศัตรูนะ
มันก็นานมาแล้วอ่ะเหมือนตามรายการอ่ะเออนานมาแล้ว
อื ม ใช่มันไม่มีเป็นศัตรูกันหรอกบางคนน่ะโอเค
เที่ยวกันแทบตายนะ
เชื่อไหมตายนี่ผมกับเขานี่ตอนขายกันขายสมัยเล่าให้ฟังเลยนะสมัยขายกันเจอในห้างแถวรังสิตนี่เที่ยวกันนะแต่เวลากินข้าวสูบบุหรี่หรืออะไรต่ออะไรนี่ก็ปกตินะแต่เวลาใช่แต่ว่าไม่ได้มีมาโกรธเคืองเหมือน
ก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ล่าสุดก็เคยได้ยินกันนี่มีน้องๆบางคนก็มีตีรันฟันแทงกันมันไม่ใช่นะ
มีตีกันมีตีกันใช่
คือและอีกอย่างเคยได้ยินมาเขาก็มาพูดกันว่าเปรียบเทียบสินค้าแล้วโกรธเคืองกัน อย่าไปทำอย่างนั้นเลยมันไม่ดี
จริงเรื่องมันเล็กน้อยนะ
เรื่องเล็กน้อยคือถ้ามองในมุมที่กว้างหรือเปิดใจเนี่ย เขาทำอย่างนี้เพื่อที่เขาไปเลี้ยงครอบครัวเราก็ทำอย่างนี้เพื่อไปเลี้ยงครอบครัวแต่จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้ได้ตัวเลขยอดขายถูกไหมอันนี้เรามองในเรื่องของว่าที่เคยมี เหตุการณ์ที่ว่าไล่แทงกันม
มีไล่แทีงกันมี
แต่ในเนี้ยเขารู้กันอยู่ว่าไล่กันไล่แทงกันผมว่ามัน
ทั้งในแผนกและนอกแผนกเลยละ
ไม่ใช่ ไม่ควรและอย่างบางแบรนด์เนี่ย ลายเดียวกันอะไรคำว่าลายคือสินค้าเนี่ย
สินค้าเหมือนกัน
อะไรเขาเรียกอะไรนะโกรธกันเคืองกันไม่คุยกันเลย
อืม
มันผมว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแล้วอย่างนี้เนี่ยมาถึง
ปัจจุบัน
ช่วงปลายแล้วอ่ะ ผมอยากให้พี่ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะเที่ยวกำลังจะหัดเที่ยวหรือว่ามองพี่แบบเป็นไอดอลเป็นแบบ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับก็คือง่ายๆอ่ะเราให้รู้จักหน้าที่เราว่าเราทำอะไรยังไงแล้วก็ที่สำคัญ
ปีศาจปีศาจ
เพื่อนฝูงนะครับ คือได้มากขายได้เอาง่ายๆสับง่ายๆขายได้เยอะแล้วแบ่งปันเพื่อนฝูง อย่าไปสร้างศัตรูเพราะอย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่แบรนด์เดียวถ้าเราสร้างศัตรูปุ๊บเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีศัตรูกับใครส่วนใหญ่ทุกคนจะรุมรังเกียจผมเพราะว่าผมขายเยอะแต่ผมไม่ได้เคยอะไรใครนะคุณจะว่าอะไรหรือยังไงผมไม่
ไม่ได้ซามูไม่ได้อะไรนะ
อะไรเลย คือประเด็นหลักก็คือ จำไว้เลยว่าเก่งเขาไม่กลัวเขากลัวคนขยันสอง ให้มีเพื่อน ขายได้เยอะแล้วแบ่งปันนะครับอย่าทิ้งลูกค้าอันดับสามเลยอันดับสุดท้ายเลยถ้าลูกค้าเนี่ย
อืม
จะประมาณว่า บางคนนะลูกค้าไม่ได้ติดยี่ห้อนะติดคนขายนะ
ใช่คนขายสำคัญ
คนขายสำคัญนะก็คุณอย่าไปทิ้งเขาอย่างเดียวเหมือนในบางคนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาตามลูกค้านะลูกค้ามีใช้อยู่ถึงแม้เราจะไปอยู่อีกยี่ห้อนึงกันแล้วก็ตามเราก็อาจจะดิวเจอเขาตามมาซื้อกับเราแต่ว่าเขายังใช้ยี่ห้อเก่าอยู่เราก็ดิวหาให้เขาอะไรให้เขาผมเชื่อเถอะว่าเครื่องมือ
เขายังตามมา
แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์มันมีคนประเภทอย่างเงี้ยอย่างเราอยู่เยอะรักษาลูกค้าไว้ เพราะว่าเครื่องมือช่างเนี่ยมันไม่มีผมคนเดียว
อืม
ผมอาจจะอยู่ในช่วงยุคที่ว่าช่วงโรยลาสำหรับคนที่เป็นขึ้นโตๆกันไปแล้วแต่ว่าไล่ๆกันเนี่ยก็จะมีก๊อปมาทันผมแล้วก็มีเดี๋ยวต่อไปอ่ะต่อไป
อืม
EP หน้าเนี่ยมันจะมีรุ่นที่อาจจะแก่เขาเรียกอะไรอ่ะ เกจิกว่าผมอะไรพวกเนี้ยหรือว่าไล่ๆกันแต่พอดีจังหวะว่าผมอ่ะมาจังหวะในช่วงที่ว่าเครื่องมือช่างช่วงนั้นมันมีแค่ 3-4 แบรนด์นะเนาะก็คือก็ฝากไว้ครับยุคต้น
ใช่ ยุคต้นยุคต้น
คือ ก็พูดได้ว่าก็มีชื่อติดกับเขาอยู่เหมือนกันเนาะคือทำแบรนด์ให้ติด <laughs> ประเด็นหลักทำแบรนด์ให้ติดแต่ประเด็นหลักก็คืออะไรอ่ะ การเลี้ยงครอบครัว
ใช่ก็คือเน้นครอบครัวเป็นหลัก
ประเด็นหลัก เลี้ยงครอบครัวเป็นหลัก
โอเคครับพี่โจ
ครับผม
ยังไงก็วันนี้ก็ได้ความรู้นะครับน้องๆว่าการใช้ชีวิตเขาการเริ่มต้นของเขาเขาเริ่มต้นมายังไงแล้วก็เขาทำยังไงมาถึงจุดนี้ได้นะครับก็หลายสิบปีมาแล้วนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ใช่ใช่
ยังไงก็ช่วงนี้ก็ผมขอขอบคุณนะครับพี่โจมากๆเลยครับพี่
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปเจอ EP ต่อไปนะครับยังไงวันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ